สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสวยๆ ราคาหลักหมื่นมาฝาก 1 คัน คันนี้สวยมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพงาม1ใน100ได้เลยครับ Honda City Type C นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2001 มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ประวัติชัดๆ แบบนี้ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในงามๆนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะผ้าเดิมสะอาดสวยๆแบบนี้เลยครับขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับสำหรับกระจกนี้เลยครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้ไปนะครับ คุ้มมากๆนะครับ สีสวยเต็มสีแดงเดิมโรงงานนะครับ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อย เคลือบแก้วมาให้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ 69,000 บาทนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับเอกสารครบถูกต้องนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ กับราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้ไป คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณาได้เลยครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ สีสวยเต็มนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็สวยสะอาดระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั้งบ้านเหมือนกันนะครับราคานี้สภาพนี้เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยก็เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับ หรือท่านจะซื้อเป็นรถคันที่ 1 หรือคันที่ 2 ประจำบ้านก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องผ่อนแพงจัดได้เลยครับสำหรับคันนี้ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เลยครับกับราคา 69,000 บาท และเป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ 160,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ ใช้เดินทางนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงและซื้อก็ไม่แพงครับ มาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ คู่มือยังอยู่เลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ เก็บงานมาให้ทุกรายละเอียดที่เหลือสมาชิก แค่ตัดสินใจว่าท่านชอบ และมีความพร้อมกับงบประมาณที่เตรียมหรือเปล่านะครับ Honda City Type C นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ เน้นนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นสุดคุ้มแน่นอน คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ มาจับมาจองมาขับกลับบ้านได้เลยครับจองได้ทันทีนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ จองไว้ก่อนครับ และค่อยมาชมเช็คทดลองขับ และก็ขับกลับบ้านนะครับ รับรองว่าสวยและคุ้มแน่นอนครับ คันนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ รถแนวประหยัดทนทานดูแลง่ายครับ สีสวยเงางามเลยนะครับ แบบนี้ถูกใจหรือเปล่า มาชมเลยนะครับ เราคัดมาให้แล้วนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อเข้าไปเลยครับ 69,000 บาท รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆครับ คันนี้สวยคุ้มแน่